ต่อไปเรามาดูระบบกะกันบ้างนะครับเรากดเปิดใช้ระบบกะไปได้เลย แบบนี้มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับเราก็พนักงานก็มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับมันก็บอกว่ายังไม่มีกะที่เปิดอยู่แล้วพนักงานก็ต้องมากดปุ่มเปิดกะใหม่นั่นเองครับกดปุ๊บมันก็จะบอกให้ใส่เงินทอนเริ่มต้นที่เงินมีในลิ้นชักนั่นเองครับแล้วก็พนักงานก็ใส่ไป ห้าพัน บาท แบบนี้พนักงานคนนี้ก็จะทำงานเริ่มต้นใหม่ของระหว่างวันนั้นก็คือ ห้าพัน บาทครับเพราะว่าพนักงานบางคนอาจจะแบบแบบออกตอนบ่ายสองอะไรแบบนี้นะครับมันก็สามารถกดปิดกะแล้วก็คนมาทำงานต่อก็กดเปิดกะใหม่ได้นั่นเองครับก็เริ่มต้นใหม่เลยก็คือทั้งลิ้นชักและทั้งเงินโอนทั้งเงินสดทั้งบัตรสวัสดิการก็จะถูกตีศูนย์ใหม่เลย แล้วก็เงินทอนเริ่มต้นก็คือ ห้าพัน บาท พนักงานคนนี้ก็ขายไปนะครับ โอเคเดี๋ยวลองขายดูขายอันนี้ไป ห้าสิบ บาท ขายเงินโอนไป ยี่สิบห้า บาท แบบนี้ แบบนี้พนักงานคนนี้ก็จะมีเงินในลิ้นชัก ห้าพันห้าสิบ บาทเองครับ อย่างที่เห็นนะครับมันยังมีปุ่มเปิดลิ้นชักอยู่เพราะว่าตอนนี้เราเราล็อกอินอยู่ในระบบผู้ดูแลระบบตรงนี้นะครับเราควรจะเปลี่ยนเป็นล็อกอินแบบสิทธิพนักงานดีกว่าครับออกจากระบบมาครับล็อกอินเป็นสิทธิพนักงานแทนแบบนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่หน้าจัดการเงินสดเหมือนเดิมกะยังถูกเปิดเหมือนเดิมนะครับพนักงานคนยังขายต่อได้เหมือนเดิมอย่างที่เห็นนะครับพนักงานเขาก็จะกดได้แค่เพาะรับเงินกับจ่ายเงินสำหรับการจดบันทึกนั่นเองครับผมพนักงานคนนี้ขายเสร็จแล้วนะครับก็กดปิดกะได้เลยครับผมเงินที่นับได้จริงนะครับแล้วก็กรอกไป ห้าพัน แบบนี้นะครับก็คือก็คือหมายความว่าจะเหลือเงินในลิ้นชักไว้ ห้าพัน แล้วก็อีก ห้าสิบ ก็คือดึงไปเก็บอีก ห้าสิบ ที่เราขายได้ก็คือจะดึงออกไปเก็บให้เจ้าของร้านหรือว่าจะเก็บไว้ในส่วนแล้วแต่ระบบจัดการร้านเลยครับถ้าเรากรอกแบบนี้ก็คือจะดึงเงินออกไปเก็บ ห้าสิบ บาทนั่นเองครับผมแล้วก็จะเหลือเงินไว้ ห้าพัน ให้กับคนต่อไป หรือว่าถ้าจะดึงออกหมดเลยก็คือใส่ศูนย์แบบนี้ครับก็คือดึงออกไป ห้าพันห้าสิบ บาทแบบนี้เลยก็ก็ได้นะครับเวลาเราปิดร้านแล้วก็ดึงออกไปหมดเลย แต่ถ้าจะเป็นระหว่างวันแล้วเหลือให้ พนักงานคนต่อไปก็ก็เราก็กรอกว่าให้เหลือไว้ ห้าพัน แบบนี้ ก็ได้ครับผมเรากดปิดกะได้เลย แล้วมันก็จะมีใบเสร็จปริ้นแล้วก็ลิ้นชักก็จะเด้งออกมานั่นเองครับผมแค่นี้เรียบร้อยนะครับพนักงานคนต่อไปก็มากดเปิดกะได้เหมือนเดิมเลยครับผมและถ้าเราล็อกอินกลับมาที่ผู้ดูแลระบบนะครับกดปิดกะกลับมามันก็จะเป็นหน้าเดิมเลยครับผมก็คือรวมของทั้งวันนั้นเหมือนเดิม ซึ่งเราก็สามารถมาดูประวัติกะได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาดูได้เลยครับว่ารายละเอียดของพนักงานคนนี้ก็คือทำงานวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกแปด ตั้งแต่ สองทุ่มสี่สิบสาม ถึง สองทุ่มสี่สิบห้า ก็คือทำงาน สาม นาทีนั่นเองครับผมเงินทอนเริ่มต้นก็คือ ห้าพัน บาท ขายได้ขายเป็นเงินสดได้ ห้าสิบ บาท ขายเป็นเงินโอนได้ ยี่สิบห้า บาท ยอดขายบัตรสวัสดิการศูนย์บาท เงินในลิ้นชักที่นับได้ก็คือ ห้าพัน บาท ก็คือทิ้งไว้ ห้าพัน บาท แล้วก็ผลต่างลบ ห้าสิบ ก็คือดึงออกไปเก็บ ห้าสิบ นั่นเองครับผม ปิดโดยเลขหนึ่งแบบนี้ก็คือชื่อผู้ใช้นะครับ ผมตั้งเป็นเลขหนึ่งมันก็เลยขึ้นมาปิดโดยหนึ่งเฉยๆ จริงๆเราควรจะตั้งชื่อพนักงานนั่นแหละ แล้วก็รายการธุรกรรมก็ไม่มีนะครับเพราะไม่ได้จดว่าเป็นรายจ่ายหรือว่ารายรับนั่นเองครับผมสามารถเข้ามาดูการทำงานของพนักงานได้ตรงนี้เลยนะครับก็คือปุ่มประวัติประวัติกะตรงนี้เองครับผมและนี่ก็คือหน้าจัดการเงินสดของโปรแกรม DowDenPOS ที่สามารถจะจัดการเงินสดในเกณฑ์ที่จะบอกว่าเราสามารถควักเงินออกไปจ่ายรายได้ หรือว่ารับเงินมาได้นะครับผมและก็บวกกับการใช้งานระบบกะไปที่หน้านี้หน้าเดียวเลยครับผมก็สามารถจัดการเงินสดในเกะได้อย่างปลอดภัย ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนพนักงานโกงเลยครับผมเรามีระบบประวัติกะไว้ดู report การทำงานของพนักงานทุกคนตลอด ถ้าใครสนใจโปรแกรม DowDenPOS ก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อได้